สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไรนาสวนผสมครับของคุณคุณแม่แต่ครับ ไรนาสวนผสม มีหลายอย่างครับ สโลแกนเพิ่นครับ เลี้ยงทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เลี้ยงครับ มีบ่อปลาครับบ่อปลานี่ก็เป็นบ่อปลาปลาเค็งใหญ่ครับ มีหลายบ่อครับสี่ห้าบ่อครับ อันนี้เป็นบ่อปลานิลครับ ตามมาครับพี่น้องครับ กล้วยเพิ่นก็ปลูกไว้ตามคันคูครับ แต่ว่ามันก็บ่งามปานใดกล้วยก็ได้ มันเป็นดินดินดาน อันนี้ปลาเพิ่นกำลังเกลือพอดีเลยครับ มากอะเอาเพิ่นกำลังเกลือปลาพอดี อันนี้เป็นปลาเค็งใหญ่ครับ ปลาหมอแปลงเพศครับนี่ครับเพิ่นกำลังเกลือให้อาหารตอนนี้กับมันสี่โมงสี่โมงแรงครับก็ถึงเวลาให้อาหารแล้วเพิ่นว่ากลับมากับพอดีเพิ่นเกลือพอดีครับ ตอนนี้ก็ได้ขนาดที่ขายแล้วครับ เพิ่นก็จับขายเรื่อยๆครับมีหลายอย่างครับพี่น้องที่มันเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้กินครับ เลี้ยงไว้ขายน้ำครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นบ่อกบครับพี่น้องครับ บ่อกบยามนี้มันก็บ่เห็นตูมันครับ มันลีมันลีอยู่ในท่อครับ แล้วก็อยู่ในอยู่ในน้ำครับ ตอนนี้บ่หลายครับ มันเหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันครับกบครับอีกหน่อยก็คือใกล้ฤดูฝนก็คือสิได้ลูกครับ ออกลูกคือสิหลายหลายขึ้นกว่านี้ครับ ตอนนี้เหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน ตามมากับเพิ่นมุงแสลมใบนี้มันเป็น แหนแดงครับเพิ่นว่าแหนแดงเพิ่นเอาไว้เกลือปลาเด้ แหนแดงอันนี้ เพาะพันธุ์เองเพิ่นซื้อมา ซื้อมาบ่หลายครับที่แรกก็ซื้อมา บ่หลายเพิ่นมาเพาะพันธุ์เองก็ โอ้หลายเติบแล้ว แหนแดงครับ เอาไว้เกลือปลาถ้าที่ใช้แต่หัวอาหารหลายมันก็บ่ไหวครับต้องต้องใช้อันนี้ลงไปให้มันกินน้ำ เพาะเพาะเองครับ ต่อมาครับ เป็นบ่อครับบ่อเลี้ยง เลี้ยงหอยครับหอยเชอรี่หอย หอยจูบเฮานี่แหละครับแล้วก็กุ้งครับเพิ่นเลี้ยงด้วยกัน สองสามอย่างครับบ่อนี้แต่ว่าตอนนี้มันกุ้งมันบ่เห็นครับมันมันลงพื้น ก็เห็นแต่ไข่หอยครับไข่หอยเชอรี่เพิ่นเลี้ยงไว้ได้ เพิ่นกั้นด่างไว้อย่างดีครับ กั้นด่างออมไว้อย่างดีย่านหอยเชอรี่ ข้ามไปกัดเข้าเพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นกระปุกเข้าน้ำ เข้าหน้าปังครับ รอบๆครับเพิ่นก็ มีการปลูก หวายครับปลูกหวายไว้กำลัง กำลังงามครับหวาย ในพื้นที่ ของเพิ่นนี้ครับ สิบกว่าไร่ครับ สิบกว่าไร่นี่เพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่ประมาณสัก เก้าไร่พุ่นครับ ประมาณประมาณเก้าไร่ สิบเอ็ดไร่ครับ เนื้อที่ประมาณสิบเอ็ดไร่ เพิ่นเฮ็ดนากับประมาณสัก แปดถึงเก้าไร่ครับเอาไว้เฮ็ดเลี้ยงปลาเลี้ยง กุ้งครับจุก จุกสะขุดสะ ขุดสะแล้วก็ ที่เลี้ยงไก่เพิ่นกับประมาณสักสองไร่ครับ นะครับพาพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆครับเบิ่ง ว่าเพิ่นเลี้ยงอย่างไรแน่ครับ อันนี้เป็นข้าวนาปลังครับ ฤดูนี้เป็นข้าวนาปังเลย เพิ่นเฮ็ดนาอยู่ปีหนึ่งสองเทื่อครับนาปีเกี่ยวไปแล้วแล้วก็ กับวัน ข้าวนาปังเข้าอายุสั้นครับต่อเลย ก็สักประมาณเดือน ต้นต้นเดือนเมษานะครับก็คือสิได้เกี่ยวครับนาปังเพิ่น บ่อปลาเพิ่นให้อาหารไปเมื่อกี้นี่ครับ บ่อปลา ปลาหมอแปลงเพศ ปลาเข็งใหญ่ ส่วนมากเพิ่นสิ เลี้ยงปลา เข็งครับ เลี้ยงปลาเข็ง ประมาณสักสามบ่อครับ และกับปลานิลบ่อหนึ่งครับ อันนี้ก็ยังบ่ได้ให้อาหารกัน ก็หลายตืบอยู่ครับ เป็นเกษตรกรตัวอย่างครับ ของ ของชุมชน ไปสิมาเรียนรู้ การเลี้ยงการ เฮ็ดจั่งใดเกษตรผสมผสานครับ กลับมาได้ครับ อันนี้เป็นกล้วยครับเพิ่นปลูก แซมไว้น้ำ คูสาเพิ่น กำลัง เกิดหวีครับ กำลังออกเครือเลยครับ อันนี้เป็นซุ้มเลี้ยงไก่เพิ่น ไก่ตีอย่างดีผู้ใดเพิ่นเลี้ยงไว้ก็ได้ แปลงผักครับ มีหลายอย่างครับครับผักเนี่ยปลูกไว้กินครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย บ่อปลานิลครับ อันนี้เป็นเบี้ยกระท่อมครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังสิ เลี้ยงไว้ให้มันใหญ่แล้วก็สิเอาออกปลูกครับ เลาะๆหิมสาเลาะสาเพิ่นนี่แหละครับ เพื่ออนาคตเพิ่นว่า สิได้ขายคือหมูอยู่บ่น้อเนาะเพิ่นว่า มาเบิ่งนี่ครับบ่อนี้ครับกำลัง อันนี้บ่อเป็นบ่อปลาเข็งครับ เพิ่นมักไว้ใช้เอง ปรับสภาพน้ำ ไว้ปรับสภาพน้ำ ตากแดดไว้ครับ